ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี ผู้ติดตามและครับส้ม คลิปบคอนวันพาลุย มื้อนี้เฮาก็ได้เดินทางเข้าป่าพี่น้องเอ้ย เข้าป่านี่ก็มีอยู่สามคนมาขึ้นพากันเข้าป่าในเธอนี่ ก็มีบ่าวเพชรแล้วก็บ่าวไม้บ้านนา สามคนนะ ตอนนี้ค่อยก็มาฮอดครึ่งทางแล้วก็รอท่าเขาซะก่อน เพราะว่าเขามาฮอดแล้วก็จะได้ออกพร้อมๆกันเลย หารอท่าเขาก่อนจักหน่อยนะนี่ก็เครื่องสเบงเฮานี่ก็ ในรถนี่ก็มีอยู่นี่ก็หม้อหนึ่ง หม้อหนึ่งแล้วก็มวยหนึ่งข้าวแล้วก็หม้อแกงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทุบข้าวนี่ แล้วก็มีบางสูบถือชะโกไป ยานยางรถโห เพราะว่าเฮาขึ้นเท่านี้เฮาสิเอารถจักรขึ้นขึ้นหานี่ เฮาบ่ได้เอารถไถขึ้น รอท่าเขาเพชรมาใช่ก่อน บ่เพชรเพิ่นกำลังมา จากบ่เพชรมาเลย ยังรอท่าแต่ว่าไม่ มาใหม่นะ ตอนนี้ บ่ใหม่เพิ่นก็น่าจะมาแล้วนะ พอได้ยินเสียงรถไปแล้ว โอ้แม่นละ มาแล้ว
สบายดีสบายดีทุกคนที่เข้าไปเฮเนาะ
นี่ก็ฮอดแล้ว
ที่เข้าไปเฮ
เขาเฮ้
อ่าที่เขาเฮล่ะ
ที่เข้าไปดี
ไม่มาลังเพิ่นก็ได้เก็บติบเข้าไปน้องเอ้ย
อยู่นี่ได้
รถถ่ายวีอึดได้แดดไปเลยมาอยู่ละ
เดินทางไว้นี่
งานเราก็มาครบแล้วบัดนี้ ไป
ไปไปทางสอบนี่
ลุยบัดนี้ พร้อมลุยแล้วบัดนี้
อันนี้จิบข้าวบักเยอะอยู่ในทงพี่
นี่ทีมงานเราพร้อมลุยแล้วบัดนี้ไปลุยลุย เข้าป่าพี่น้องเอ้ยสามคนขึ้นเที่ยวนี้ มีบ่าวเพชรแล้วก็ บ่าวไม้ ไปลุย พร้อมๆกันเลย จนฮอด วันที่พักยังไทยพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ตอนนี้เฮาก็ฮอด ชบห้วยเตี้ยวห้วยเตยพี่น้องเอ้ย ทางมาใหม่เพิ่นก็ไปเบิ่งทางรถอยู่ ว่าสิไปได้หรือบ่ เฮาว่าสิไปนอนอยู่ทางห้วยอำปกด เลยไปแต่ไปได้บ่ ฮะ ได้เนาะ ทางยากขนาดรถถูก คันที่สองไปแล้ว โอ้เส้นทางพี่น้องเอ้ย เนี่ยพอสมควรอยู่เส้นทางลุยพี่น้องสายลุย <laughs> สายลุยสายลุยไปเฮาก็ได้มาฮอดที่พักแล้วบัดนี้ <coughs> เฮาเฮาพักอยู่ห้วยอำปะกดพี่น้องเอ้ย วันที่พักเฮาก็ได้ ทางทีมงานก็กวาดบ่อยู่วันเช้าก่อน เส้นทางขนาดรถเลย เฮาไม่ชิ่งขนาด
เทื่อเดียวเลยครั้งแรก
เฮาก็หาก็มานอนครั้งนี้ก็เทื่อเดียวเฮาก็ได้ ครั้งนี้ครั้งแรกเอามานอนอยู่ทางห้วยอำปะกดพี่ ฮะ วันนี้เฮาก็หาพักผ่อนซะก่อนจักหน่อยเฮาไปลัดแรงต่อ พักผ่อนแล้วก็ หาหลังจาก พักผ่อนได้แห้งได้เหือได้แห้งแล้วก็ ชุมเฮาก็แยกย้ายกันไปหาลัดแรงนะพี่น้อง พากันหัดลัดแรงพากันไปหาอยู่หากิน หาก็ติดตามไปชมนำกันว่าสิหมานหรือบ่ แต่ละคนนะ นี่ก็เฮาก็ลุ้นไปนำกันเลยไป ก็ก็ได้พอไก่แม่นอ่อนพี่น้องเอ้ย มันก็ตายอยู่ เดี๋ยวสิไปดักยิงมัน มันก็มานะ ลูกมันไปถึงแม่นไปถึงพี่น้องเอ้ย ตอนมันก็ตาลูกมันอยู่ไกลก็ได้ เอาสิยิงก่อน ไม่ได้ยิงมันจำพี่น้องเอ้ย บินไปละ เฮาสิได้ดักบ่นี่ เฮาสิดักตอนลูกมันอยู่นี่ ฉะนั้นก็มาอีกแล้วนะเขาเชื่อว่านั้นนะ ไก่ไม่ได้อ่อนพี่น้องเอ้ย เอารอลุ้นกันต่อไปบ่นี่ เฮาพอไก่ไม่อ่อนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่ทันยิงมัน ไม้นี่ใหญ่ขนาดโดขนาดปุ๊ ดูรีใหม่นี่ ไม่ยั่งเลย ลึก เราก็ลุ้นต่อไปอีกนี่ ลุ้นไปได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้จัง อ๋อจบไปตองมันแห้งขวบขวบนี่ จอบพอเลยบินไปจอบห้องเลยบินไปอยู่ เมื่อกี้นี่คอยกับพอไก่ขวาพี่น้องเลย อ๋อมันอยู่นี่เมื่อกี้นี่ บินปึ๊บปึ๊บไป หายขนาดทุกคนเอ้ย ไปตองมันดังนะ หันไปตองมันไปดังก็เชื่อสิได้ยิงที่เราบ่เชื่อ เอาจอบไปได้ บินปึ๊บปึ๊บไป ท่านได้ยิงจังเมื่อกี้นี่คอยแขนคอไปแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งเกาะอยู่ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง เราก็สิได้เลาะหาที่พักก่อน เพราะว่าเราไปเราก็พออยู่แต่ว่าบ่ได้ยิงมัน จบอะไรเพราะใบตองมันดัง พอก็เหาะพอไก่ขวา แต่ว่าบ่ได้ยิง แสดงเรามางานนี้ก็ พบเนื้ออยู่แต่ว่าบ่ได้นะ รอลุ้นตอนไปการแมลงอีกว่าจะได้ไปการบ่แมลง กลับที่พักก่อน ค่อยก็ได้เดินทางมาฮอดที่พักแล้วบัดนี้ก็ ทางทีมงานเนาะก็ พากันมาเวลานึงข้าวนึงน้ำอยู่ ได้เพื่อกินแรงนึง
เด้ปลาอยู่ถ้วยเลย
มี มีบ่ผู้ใด
ได้ปลานะ ตะพันปลาซิวได้
ทางประเภทเพิ่นเชื่อมอง ได้ปลาได้กินแรงมั้ย โอ้หลายเติบเนาะ ปลาให้กินแรงบัดนี้ หาเฮาก็หาอยู่หากินซะก่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้ ข้าวก็นึ่งสุกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็เฮ็ดเพิ่นแกงปลา อืมหม้อก็พดละ คือจะได้กินแล้วบัดนี้ โอ้ทางบ่ใหม่มันก็ ทางบ่อนกินข้าวอยู่ <laughs> อยู่ป่ามื้อนี้
เข้าป่าดิ
อืมไม่ไปทางหาบ่อนกินข้าวกินน้ำอยู่ แกงเฮาก็ทีมงานเฮาปรุงแล้วสุกแล้ว สุกที่เรียบร้อยแกงปลาซิวปลาซิวผู้ปลาซิวป่า
แซ่บเลยปลา เจอตลอดเลย
แซ่บตลอดเนาะ
อืม
แซ่บตลอดปลา
หาปรุงอยู่มียา
กินสีมือบ่ไหม้เพิ่นมื้อนี้
ทานแบบนี้
อืม เรียบร้อยบัดนี้ ทางแกงฟ้ากับทีมงานตักไปที่เรียบร้อยบัดนี้มาทุกคนกินข้าวนำกันบัดนี้ อืม
โดดอะไรพี่นะ
เยอะแล้วเนาะ
อืม ผักนะ
เอาไปตกเนี่ย
อืม ตรงกว่า มาเลยทุกคนกินข้าวเลย สุดจัดเลย
เชื่อโดดๆเลย
มีเพชรเนาะ
อืม
เพชรดิบทั้งหมดเลย โดดไป
ผมนี่บอก
โดดนี่ก็มี
ตายแล้วเงิน
เอาโดดว่ะ
โปรจิเกอร์ไปละลืมเอาเนาะ ไม่ได้เพราะโปรจิเกอร์
จะดึงรถได้
คอยหนังจอบเธอหนึ่งแล้วอยู่หันนะ
ได้
อยู่หันแล้วคอยหนังจอบอยู่หอนไม้นะ ไอแหละ แหละตอนที่ตอนที่ไปแล้ว
ปลากระเดานี่มาเชื่อนี่
สองคนเนาะ ไออดไม่ได้อะไร ไอเยอะมากแล้วก็
ตายอยู่เหินฮะ โจทย์ขนาดนี้ หีดหีดแล้ว เรื่องของโกนปานบุงเนาะ
ใช่
มันทิศบ่
ปลาลายอะไร
อยู่มึงเลย
โอเคนี่วะ
เอ้ยว่ามันทิศว่ะ พอดีสงกรานต์บริวิต
วันช่วงนี้ครับ
เอาหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็คอยกับทีมงานก็สิได้หาพักผ่อนซะก่อนนะพี่น้อง อากาศมันร้อนร้อนแน่แก่เชอ อากาศร้อน แล้วก็คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ขอขอบคุณขอบใจหลายนำผู้ที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปบุคคลวันพลุย หากขอขอบใจ